สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูฟลุ๊คก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องถัดไปเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันก่อน อ่าตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนปีหกสิบรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้ประกาศปรับค่าโดยสารส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มสีลมและสายสีเขียวอ่อนสุขุมวิทส่งผลให้ค่าโดยสารจากสถานีอุดมสุขถึงสถานีหมอชิตปรับขึ้นจากห้าสิบสองบาทเป็นห้าสิบเจ็ดบาท ซึ่งจากการเก็บข้อมูลพบว่ายอดผู้โดยสารในเดือนเมษายนมี สิบแปดล้าน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เที่ยวคน และมีผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ หกแสนหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เที่ยวคนซึ่งลดจากเดือนมีนาคมที่มียอดผู้โดยสาร ยี่สิบเอ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เที่ยวคนและผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ หกแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เที่ยวคน อ่าเรามาดูหน่วยหน่วยเที่ยวคนตรงนี้หน่วยเที่ยวคนเขาบอกว่าเป็นหน่วยที่ใช้นับผู้โดยสารที่ผ่านเครื่องนับซึ่งในหนึ่งวันผู้โดยสารหนึ่งคนอาจใช้บริการมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ เรามาดูสิ่งที่โจทย์ถาม ข้อที่หนึ่งเดือนเมษายนมียอดผู้ใช้มียอดผู้โดยสารประมาณกี่เที่ยวคนเรามาดูเดือนเมษายน เดือนเมษายนอยู่ตรงนี้นะครับเดือนเมษายน นี่อยู่ตรงนี้ มียอดผู้ผู้โดยสารประมาณกี่เที่ยวคนเอ่ยให้ตอบเป็นจำนวนเต็มล้านนะครับจำนวนเต็มล้านยังจำก็ได้ไหมจำนวนเต็มล้านให้เราดูที่หลักแสนนะครับหลักแสนเราเป็นเลขหนึ่งดังนั้นเราปัดลงดังนั้นข้อนี้ตอบสิบแปดล้านเที่ยวคน ข้อสองเดือนมีนาคมเดือนมีนาคมอยู่ไหนเดือนมีนาคมอยู่ข้างล่างนี่ ให้เราดูที่หลักแสนเหมือนเดิมเดือนมีนาคม หลักแสนเราเป็นเท่าไหร่หลักแสน หลักแสนเราเป็นเลข เลขอะไรเลขสี่ดังนั้นเราก็ปัดลงเหมือนเดิมดังนั้นข้อนี้ตอบ ยี่สิบเอ็ดล้านนั่นเอง อ่าเรามาดูข้อสองถ้าเอื้องเดินทางไปกลับจากสถานีหมอชิตถึงสถานีอุดมสุข ต้องจ่ายค่าโดยสารประมาณเท่าไหร่อ่าเรามาดูข้อความนี้ อุดมสุขถึงสถานีหมอชิตปรับขึ้นจากห้าสิบสองบาทเป็นห้าสิบเจ็ดบาทไปกลับแล้วก็เอาห้าสิบเจ็ดบวกกับห้าสิบเจ็ดนั่นเองนะ ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่ อ่าจากข้อนี้ เราจะไม่สามารถตอบหนึ่งร้อยสิบบาทได้นะครับเพราะว่ามันเป็นค่าโดยสารดังนั้นเราต้องตอบหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเอง ถ้าเราตอบหนึ่งร้อยสิบเราจะมีเงินพอไปกลับไหมล่ะอ่าเราก็จะไปได้อย่างเดียวเราจะกลับไม่ได้นั่นเอง อ่าเรามาดูข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าไง เดือนให้เราใส่เดือน เดือนอะไรที่มากกว่าเดือนนี้ เดือนอะไร เดือนมีนาคม เดือนมีนาคมมากกว่าเดือนเมษายนนั่นเอง เดือนมีนาคมมียอดผู้โดยสารเฉลี่ยวันละประมาณเท่าไหร่เฉลี่ย เฉลี่ย อันนี้อันแรกเป็นเดือนอะไรอันแรกเป็นเดือนเดือนเมษายนใช่ไหม เป็นหก หกแสนหกพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนเราดูที่หลักหมื่นหลักหมื่นเราเป็นเลขศูนย์ดังนั้นปัดลงก็จะเป็น หกแสนเที่ยวคนนะครับสำหรับเดือนเมษายน อ่าเรามาดูเดือนมีนาคมเดือนมีนาคมบรรทัดนี้บรรทัดนี้เดือนมีนาคมบรรทัดนี้ ดูที่หลักหมื่นหลักหมื่นเป็นเลขเก้าเราจะทำการปัดขึ้นนะครับปัดขึ้นก็จะเป็น เจ็ดแสนนั่นเอง อ่า ทำถูกกันไหมเอ่ย อ่าเรามาดูสิ่งที่ได้เรียนรู้ ให้ยกตัวอย่างสถานการณ์ที่มีการนำค่าประมาณไปใช้อย่างเหมาะสมหนึ่งตัวอย่างอ่า ครูยกตัวอย่างนะครับ ครูชื่อฟุกนะฟุกฟลุก มีเงิน มีเงินเยอะมากเลยมีเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดบาท ฮ่าฮ่าแล้ว ในนี้โจทย์ถามว่า ครูฟุก มีเงิน ประมาณเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ ให้ตอบเป็นจำนวน เป็นจำนวนเต็มหมื่นนะครับจำนวนเต็มหมื่น จำนวนเต็มหมื่นเราดูหลักอะไรจำนวนเต็มหมื่น จำนวนเต็มหมื่นเราจะดูหลักไม่ใช่หลักหมื่นนะจำนวนเต็มหมื่นเราดูหลักพัน หลักพันเราเป็นเลขสาม ดังนั้น เลขสามเราทำการปัดลงหรือปัดขึ้นเลขสามเราทำการปัดปัดลงนั่นเองนะดังนั้น ครูฟุก มีเงิน ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนั่นเองอ่าเสร็จแล้วให้เราลองยกตัวอย่างดูที่ไม่ซ้ำกับของครูนะครับ อ่าอ่าไว้ให้เวลาเขียนหยุดวิดีโอไว้ก่อน สำหรับคนที่จดเสร็จแล้วก็ไปเรื่องต่อไปกันเลย เรื่องต่อไปเรื่องอะไรบทที่สอง บทที่สองเขาว่าไง การบวก และการลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน เรียนจบบทนี้แล้วนักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง หาผลบวกและผลลบของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน พร้อมแสดงวิธีทำด้วยนะ และตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยข้อสอง หาผลบวกหรือผลลบของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน โดยใช้ค่าประมาณที่เราเรียนเมื่อกี้ไปค่าประมาณ สาม หาค่าของตัวแปรไม่ทราบค่าคืออะไร มีใครรู้บ้างเอ่ยอ่าถ้าใครยังไม่รู้ก็เดี๋ยวเราได้รู้กันในบทนี้ ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน สี่ วิเคราะห์และแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน และข้อสุดท้ายสามารถสร้างโจทย์นะเราต้องได้สร้างโจทย์สร้างโจทย์ปัญหาการบวกโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน นั่นเอง เลื่อนลงมา ดูนี่ เขามีรถยนต์รถยนต์อยู่ห้ายี่ห้อ ที่ขายในปีห้าแปดและปีห้าเก้า มีใครอ่านออกไหมยี่ห้อแรกอะไรยี่ห้อแรก ยี่ห้อแรกมิตซูบิชินั่นเองยี่ห้อสองล่ะ อีซูซูยี่ห้อที่สาม นิสสันยี่ห้อที่สี่โตโยต้ายี่ห้อที่ห้าฮอนด้าที่บ้านใครใช้ยี่ห้ออะไรบ้างเอ่ยอ่าลอง ลองคอมเมนต์บอกครูได้นะครับใครใช้ยี่ห้อไหนบ้างส่วนครูใช้ครูใช้อีซูซู ครูใช้ Honda ด้วย Honda ครูก็ใช้อ่า อ่าเรามาดู เรามาดู เตรียมความพร้อมกันเลยดีกว่า โจทย์เขาบอกว่าให้แสดงวิธีทำอ่าเราลองแสดงวิธีทำดูซิว่าเราได้คำตอบเหมือนกันไหมอ่าลองทำดูหยุดวิดีโอไว้ก่อนลองทำดูก่อนนะครับ อ่าสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วเรามาดูเฉลยกัน ข้อที่หนึ่งอ่าเราตั้งตั้งโจทย์มาเลยห้า สองหนึ่งหก บวกกับเท่าไหร่ สามแปดสามเจ็ดแปดอ่าตั้งให้ตรงหลักนะครับ ขีดเส้นด้วยอย่าลืมขีดเส้นอ่าครูขีดไม่ตรงนะครับใช้ไม้บรรทัดขีดนะครับขีดให้ตรง หกบวกแปดได้เท่าไหร่หกบวกแปด หกบวกแปดเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดทดหนึ่งอ่าต่อมาเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดทดอีกหนึ่งเป็นเป็นเก้า สองบวกสามเป็นห้า แปดบวกห้าเป็นเป็นเท่าไหร่เป็นสิบเท่าไหร่สิบสามทดหนึ่ง สามบวกกับทดที่หนึ่งเป็นสี่ดังนั้นข้อนี้ตอบ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเองต่อมามาลบมาลบอ่าแล้วก็ตั้งโจทย์เข้าไปศูนย์ สาม สี่ลบกับ เก้า เจ็ด หก ห้า ห้า สี่ลบกับห้าได้ไหมอ่าลบไม่ได้เราก็ยืมยืมมาจากตัวนี้ตัวนี้เหลือสองนี่เป็นสิบสี่ อ่าสิบสี่ลบห้าได้เท่าไหร่แล้วก็นับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อ่าเหลือเก้านะครับ สองลบกับหกได้ไหมอ่าลบไม่ได้แล้วก็ยืมยืมจากศูนย์ ศูนย์มีให้ยืมไหมไม่มี แล้วก็ยืมจากเจ็ด เจ็ดก็ยืมมาเหลือหก อันนี้ก็เหลือสิบอ่าพอยืม ศูนย์ยืมจากหก ศูนย์ยืมจากเจ็ดมาแล้วแล้วก็ให้สองยืมจากสิบตรงนี้อ่าตรงนี้ก็เหลือเก้าอันนี้ก็จะเหลือ อันนี้ก็จะเป็นสิบสอง พอยืมเสร็จแล้วก็เอาสิบสองลบกับหกก็จะเหลือหก เก้าลบกับเจ็ดก็จะเหลือสอง หกลบกับเก้าได้ไหมอ่ะลบไม่ได้นั่นเองอ่ะใช้สีนี้แล้วกันจะได้ไม่หลงกันอ่ะยืมจากหกตัวนี้หกตัวนี้ก็จะเหลือห้าอันนี้ก็จะเป็นสิบหกนั่นเอง พอยืมเสร็จแล้วเราก็เอาสิบหกลบกับเก้า เก้าก็จะเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกก็จะเหลือเจ็ด ห้าไม่มีตัวลบก็ชักลงมาข้อนี้ก็จะตอบ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหก นั่นเองอ่ะอย่าลืมขีดเส้นด้วยขีดเส้นให้เป็นระเบียบด้วยครูขีดไม่ตรง ต่อมาข้อต่อมา ให้เติมเติมเลขในสี่เหลี่ยม แล้วให้ทำประโยคให้มันเป็นจริงนะครับอลองเติมดูก่อน เติมได้ไหมเอ่ย ลองเติมดูนะอย่าเพิ่งกดดูเฉลยนะ ถ้าสำหรับใครเติมเสร็จแล้วมาดูเฉลยพร้อมกันเลยข้อหนึ่ง อะไรบวกกับ สองหมื่น แล้วได้เท่ากับ เก้าหมื่น เอ่ยมีใครขึ้นออกไหม ตอบ เจ็ดหมื่น นั่นเอง ข้อสองอะไรลบกับ เก้าหมื่นเก้าร้อย ลบกับอะไรได้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลบกับอะไรให้เราลอง ลองเอา เก้าหมื่นเก้าร้อย ตั้ง ลบด้วย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ยืมมานะครับยืมตั้งแต่ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะเหลือแปดตัวนี้ก็จะเหลือตัวนี้ก็เหลือสิบนะครับ แล้วพอจะให้ศูนย์ตัวสุดท้ายมายืมทำง่าย ก็ยืมจากตัวนี้ตัวนี้ก็จะเหลือเก้าตัวนี้ก็จะเป็นสิบ สิบลบกับ สิบลบกับเจ็ดเหลือเท่าไหร่สิบลบกับเจ็ด สิบลบกับเจ็ดก็เหลือสาม เก้าลบกับเจ็ดก็เหลือสอง แปดลบกับเจ็ดก็เหลือหนึ่งนั่นเองอ่าตัวนี้ศูนย์ ศูนย์ลบกับเจ็ดไม่ได้ต้องไปยืมมาจากตัวหน้าตัวนี้ก็จะเหลือแปดตัวนี้ก็จะเป็นสิบนั่นเองอ่าเรามาลบกันดู สิบลบเจ็ดก็จะเหลือสาม แปดลบกับเจ็ดก็จะเหลือหนึ่งนะดังนั้นตรงนี้ตอบหนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สามนั่นเอง มีใครถูกไหมเอ่ย ข้อที่สาม ข้อที่สาม อะไรลบกับ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เราได้เท่ากับ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มีใครทำได้ไหมเอ่ยอ่างั้นครูจะลองเอา สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บวกกับ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด อ่าลองบวกกันดูซิได้เท่าไหร่ แปดบวกสี่ได้เท่าไหร่สิบสองอ่าใส่สองทดหนึ่ง แปดบวกสี่ได้สิบสองรวมกับอีกหนึ่งเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่ง สี่บวกสี่เป็นแปดบวกกับทดหนึ่งเป็นเก้า อ่าแปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่ง สี่บวกสี่เป็นแปดรวมกับอีกหนึ่งเป็นเก้าอันนั้นข้อนี้ตอบ เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสอง นั่นเอง อ่าข้อสี่นี่ข้อสี่ ข้อสี่ลองทำเองดูนะมีได้หลายคำตอบเหมือนกันนะอ่าลองทำดู อ่าเรามาดูข้อที่สาม ข้อที่สามอ่าลองทำข้อที่สามต่อเลยใครได้คำตอบถ้าใครได้คำตอบเสร็จแล้วก็ค่อยดูเฉลยนะครับถ้าใครยังทำไม่เสร็จให้หยุดวิดีโอไว้ก่อน อ่าถ้าทำเสร็จแล้วมาดูเฉลยพร้อมกัน สามหาค่าประมาณของจำนวนที่กำหนด หาค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นเต็มหมื่นเราดูที่หลักอะไรเต็มหมื่นเต็มหมื่นเราดูที่หลักพันหลักพันเราเป็นเลขหกเราปัดขึ้นดังนั้นข้อนี้ตอบ สี่แสน สี่หมื่น นั่นเอง ข้อสองเป็นจำนวนเต็มแสนจำนวนเต็มแสนให้เราดูที่หลักหมื่นหลักหมื่นเราเป็นเลขสองเราจะต้องปัดอะไรปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดลงนั่นเอง ก็จะตอบ สามล้านห้าแสน จำนวนเต็มล้านจำนวนล้านเราดูที่หลักแสนหลักแสนเราเป็นเลขห้าเลขห้าทำการปัดขึ้นดังนั้นข้อที่ตอบ ห้าสิบเท่าไหร่ ห้าสิบล้านนั่นเอง ข้อสี่ข้อสี่เขาบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ หนึ่ง จักรยานยี่ห้อ H ราคา ห้าหมื่นสี่พัน บาทจักรยานยี่ห้อ Y ราคามากกว่ายี่ห้อ H อยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจักรยานยี่ห้อ Y ราคาเท่าไหร่ มากกว่า มากกว่าเราจะทำการ เราจะเป็นการบวกนะครับมากกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์ประโยคประโยคสัญลักษณ์เราเขียนได้ยังไง เราเอา ห้าหมื่นสี่พัน บวกกับ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่ากับสี่เหลี่ยมประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็คำตอบนะครับจักรยานยี่ห้อ Y ราคา หกหมื่นหกพัน บาทนั่นเอง ข้อสองคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเมื่อรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม สองพันหนึ่งร้อย บาทแล้วจะขายในราคา สามพันสองร้อย สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทถ้าไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้ารวม รวมหมายถึงมันรวมเข้าไปแล้วจะขายในราคานี้ คือโจทย์อยากไม่รวมเราก็ต้องทำการเท่าไหร่เราต้องเอามาทำอะไรเอามาลบออกนั่นเอง เท่ากับสี่เหลี่ยม ดังนั้น คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ราคา สามหมื่น บาทนั่นเองอ่า สำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ